สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สตุตการ์ดแพ้บาเยิร์นมิวนิก หนึ่ง ประตูต่อ สาม คืนวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบรเมนแพ้โวล์ฟบวก หนึ่ง ประตูต่อ สอง ซังเปาลีแพ้ดอร์ทมุนด์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ไลซิกแพ้ไมน์ศูนย์ห้า หนึ่ง ประตูต่อ สอง ไฮเดนไฮม์แพ้มึนเช่นกลัดบัก ศูนย์ ประตูต่อ สาม โบคุมแพ้โฮเฟนไฮม์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง แฟรงก์เฟิร์ตแพ้เลเวอร์คูเซ่น หนึ่ง ประตูต่อ สี่ วันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อูนิโอนเบอร์ลินแพ้โฮลสไตน์คิว ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และเอาส์บวกเสมอกับไฟบวก ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หลังจบสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกนำเป็นจ่าฝูงค่ะ ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบเก้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง มี หกสิบเอ็ด แต้มนะคะ ตามมาด้วยอันดับที่สอง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบห้า เสมอ แปด แพ้ หนึ่ง มี ห้าสิบสาม แต้ม อันดับสาม ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ หก มี สี่สิบสอง แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่สี่ คือไมน์ศูนย์ห้า ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด มี สี่สิบเอ็ด แต้มค่ะ อันดับห้า ไฟบวก ยี่สิบสี่ นัดมี สี่สิบ แต้ม อันดับหก ไลซิก มี สามสิบแปด แต้ม อันดับเจ็ด โวล์ฟบวก มี สามสิบเจ็ด แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่แปด คือมึนเช่นกลัดบัก แต่ผลต่างประตูได้เสียโวล์ฟบวกทำได้ดีกว่า อันดับเก้า สตุตการ์ด สามสิบหก แต้ม อันดับสิบ ดอร์ทมุนด์ สามสิบห้า แต้ม อันดับสิบเอ็ด เอาส์บวก สามสิบสอง แต้ม อันดับสิบสอง เบรเมน สามสิบ แต้ม อันดับสิบสาม โฮเฟนไฮม์ มี ยี่สิบห้า แต้ม อันดับสิบสี่ อูนิโอนเบอร์ลิน มี ยี่สิบสี่ แต้ม อันดับสิบห้า ซังเปาลี ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับสิบหก โฮสไตน์คิว มี สิบหก แต้ม ขณะที่อันดับสิบเจ็ด ไฮเดนไฮม์ มี สิบห้า แต้ม เท่ากันกับอันดับที่สิบแปด คือโบคุม ในขณะที่ตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู ตามมาด้วยแพทริกชีกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ตอนนี้ยิงไป สิบหก ประตู โอมามามูสจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยิงไป สิบห้า ประตู ทีมไคดีนส์จากบรูเซียมึนเช่นกลัดบักยิงไป สิบสี่ ประตู และโจนาธานเบอร์คาร์จากไมน์ศูนย์ห้ายิงไป สิบสี่ ประตู โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ คืนวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มึนเช่นกลัดบักพบไมน์ศูนย์ห้า ในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด คู่ที่จะลงทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้แก่โวล์ฟบวกพบซังเปาลี บาเยิร์นมิวนิกพบโบคุม โฮสไตคิวพบสตุตการ์ด ดอร์ทมุนด์พบเอาส์บวก และเลเวอร์คูเซ่นพบเบรเมน ขณะที่ไฟบวกจะลงสนามพบไลป์ซิกในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แฟรงก์เฟิร์ตพบกับอูนิโอนเบอร์ลินในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และโฮเฟนไฮม์พบกับไฮเดนไฮม์ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ